สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้าเช้าวันอาทิตย์นี้วิถีไทยกับพาท่านผู้ชมมาดูอะไรที่มันเป็นมงคลอีกแล้วเนาะครับท่านเนาะ <laughs> อะไรที่ว่าเป็นมงคลคุณตาวิถีไทย นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ท่านผู้ชมกำลังจะแทงช่อดอกออกมาเห็นบ่นี่นี่จุ่มๆอยู่นี่อ่าที่โทคือสวยแท้คุณตาวิถีไทยเบิ่งนู้นนี่ดอกนี้ก็สวยนะนี่ดอกนี้ก็สวยค่ะเออเขามีชื่อว่าอะไรคุณตาวิถีไทยนี่นี่เห็นบ่นี่นี่อืมอืมอืมด้านนี้เด้ด้านนี้เด้ต้องส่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 องด้านนี้ก็มีนะมีมีมีข้างล่างข้างล่างนั่นนะข้างล่างข้างล่างนะเอื้องนาเพิ่นว่าเอื้องหมายนาแม่นบอกท่านผู้ชมมาที่โทตัวนี้ก็จะแก่ชราภาพบ้างนะแต่กำลังจะแตกยอดนะแตกยอดออกสวยงามสวยงามเป็นต้นไม้มงคล และก็เป็นสมุนไพรพร้อมไดท่านผู้ชมเอ้ยเออมาโถตัวนี้เสร็จเสร็จแล้วตัวนี้แต่ยังคงยังคงไว้นะร่างยังคือคาไว้แต่ว่าก็มีสมาชิกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมึงว่านี่สีแดงสวยๆงามๆเอื้องไม้นาท่านผู้ชมสวยงามสวยงามเป็นไม้มงคลและก็เป็นไม้ประดับสวยงามพร้อมเนาะเออนี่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 กั้งของห่มไหนฝนตกฝนตกเนาะฝนตกถ้าบกกั้งก็บ่ได้ฝนตกท่านผู้ชมเออแต่ก็สิพยายามหาอันแนวที่มันสวยๆงามๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะตอนเช้าๆวันอาทิตย์เออมื้อนี้อืมป่าทิโทเจ้าของโรงแรมระดับพรีเมียมนี่เออผู้จัดการผมขอเอาเอื้องหมายนานี่มาปลูกไว้บริเวณป้ายโรงแรมได้ไหมได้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 เออจัดการเลยท่านผอว่าซั่นเออท่านผู้จัดการอืมอ่าที่ท่องสวยๆเรียงในป้ายโรงแรมป้ายสำนักงานนะเออบางโรงเรียนบางโรงเรียนบางโรงเรียนนี่เอามาปลูกไว้เลยป้ายโรงเรียนนะงามและก็ชั่วโมงศิลปะคุณครูก็ยกเข้ามานะยกเข้ามาในห้องให้นักเรียนวาดวาดต้นเอื้องหมายนานี่เออระบายสีพวกเธอนี่เอาวาดต้นอันนี้ใบของเขานี่เห็นไหมนี่วาดใบดีๆนะวาดดีๆวาดดีๆวาดสวยๆนี่นี่เห็นบ่นี่โอ้ตัวคุณก็มีท่านผู้ชมนี่น้อยๆนะนะป้าที่ทุก วาดและก็ระบายสีดอกของเขานี่เป็นดอกสีอะไรคะดอกสีแดงอ่ะเอาสีแดงกลุ่มใดที่ยังบ่มีสีแดงเอาไปนะเออมีอยู่สองสีสามสีเท่านั้นแหละต้นอันนี้คุณครูบอก สอนศิลปะ เออบาดนี้เวลาชั่วโมงศิลปะผ่านไปอืมชั่วโมงวิทยาศาสตร์คุณครูเอามาอธิบาย เออต้นอันนี้ พวกเธอรู้จักไหมต้นอันนี้น่ะอืมเขาเป็นพืชเลี้ยงเดี่ยวหรือพืชเลี้ยงคู่นักเรียนก็สังเกตเบิ่งนะตามหลักวิทยาศาสตร์ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่นี่ใบของเขาที่ออกมานี่มันสิแตกเป็นคู่เนาะอืมแต่ถ้าหากว่ามันออกมากิ่งข้างนึง ทีละข้างทีละข้างแบบนี้เขาเรียกว่าใบเลี้ยงเดี่ยวสอนนักเรียนชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะปาที่โทผ่านไปมานี่ ชั่วโมงคณิตศาสตร์คุณครูพวกเธอนับดูสิ ต้นเอื้องหมายนาต้นนี้นี่เออ มีดอกกี่ดอกบัดนี้โอ้ง่ายง่ายง่ายเพราะสังเกตง่ายดอกนี่สิเป็นสีแดงอืมเอานับเลยพวกเธอหนึ่งสอง สามสามเล็กๆอยู่ตรงนู้นสาม สี่ห้าหก เจ็ดดอกค่ะคุณครู เป็นตัวเลขนะคณิตศาสตร์บางที่ได้การ ท่านผู้ชมเอ้ยเออ และก็บรรดาเกจิอาจารย์บัดนี้ สิเอาไปเข้ามวลสารเป็นวัตถุมงคลอืมเพิ่นกำลังสิปลุกเสกพวกเธอ ไปหาต้นไม้ต้นว่านอะไรก็ได้ที่มันมีสีมีชื่อเป็นมงคล มีลูกศิษย์คนหนึ่งไปเอาต้นเอื้องหมายนามาเอออาจารย์ ดอกสีแดงๆอันนี้ เออมันงามมันงามคือสิเป็นดอกใบมงคล เอามาเข้าพิธีปลุกเสก เครื่องรางของขลังหรือว่าวัตถุมงคลได้ไหมอาจารย์ได้ได้ได้นะเอามาเลยเอามาเลย อะไรที่เป็นสีแดงนี่เป็นมงคลอยู่แล้วอืมโดยเฉพาะดอกไม้นี่เธอไปเห็นอยู่ที่ไหนล่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนะมันไม่ค่อยมีแล้วอืม ผมเห็นคุณตาวิถีไทยรีวิวอยู่ อ่าอยากได้ต้นนั้นแหละกันว่าโอ้ต้นใหญ่เติบนะ <laughs> โอ้ไปตามเอามาเลยเท่าไหร่ก็ซื้อเพนว่าต้นนี้นะ คุณตาวิถีไทยมีอยู่ต้นเดียว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหากว่าเอาขยายพันธุ์ก่อนเนาะเขาบอกว่าขยายพันธุ์เอื้องไม้นานี่ อืม ง่ายแค่หักหักเอาตรงข้อตรงอะไรนี่ไปปักชำนะแม่นอยู่บอกแม่นอยู่บอกท่านผู้ชมเอาไปปักชำนี่ก็ขึ้นนะก็ขึ้นบริยากเป็นว่าโอ้เดี๋ยวยังสิทดลองนะยังสิทดลองเอาไปหักปักชำลองเบิ่งอืมถ้าหากว่ามีจำนวนมากๆแล้วก็สิ โพสต์ลงนะใครต้องการเอื้องหมายนาเป็นทั้งสมุนไพรพร้อม เพิ่นบอกว่าอ่าเอาไปเป็นสมุนไพรทางด้านไหนนั้นเดี๋ยวคุณตาวิถีไทยสิไปเบิ่งเนาะ ถ้าหากว่า มันมีข้อมูลอาจสิมียูทูบเบอร์หลายๆท่านนะไปลงไว้ไปลงไว้เกี่ยวกับ เอาไปทำเป็นยาสมุนไพรนี่เออกสิมาลงหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อมูลเกี่ยวกับนี่นี่ต้นอะไรนะอ่าเอื้องไม้นานี่ มาลงว่าเป็นสมุนไพรทางด้านใดบ้างนะกลับมาเล่าสู่กันฟังเป็นวิทยาทานเป็นวิทยาทาน บรรดาเพื่อนๆเฮาก็สิได้คนจักนำสิได้คนจักนำนะ เออ เอาละสำหรับมื้อนี้เนาะฝนตกอืมเว้าเฮิงบ่ได้เดี๋ยวสิเปียกสิเปียกอันนี้ก็อยู่เทิงกังห่มนะนี่ อยู่เทิงกังห่มนะนี่ท่านผู้ชมเอ้ยนี่นี่เห็นบ่เสียงฝนแตกตบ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 ลงมาอยู่นะเอาเบิ่งมุมกว้างมุมกว้างอ่ามุมกว้างนะเบิ่งมุมกว้าง นกก็อยากฮ้องอยู่นะ นกก็ฮ้องอยู่เทิงกกมะม่วงกกมะม่วง อ่าเพิ่นก็สิไปใส่บ่ได้แล้วล่ะนกฮะอ่าฮ้องอยู่จุ๊บจิ๊บจิ๊บจิ๊บ แข่งเสียงฝนอยู่นะขอให้ท่านผู้ชมอืมที่ติดตามวิถีไทย อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นะหรือว่าอยู่รอดปลอดภัยจากสัมภเวสีผีวิญญาณเร่ร่อนความชั่วร้ายต่างๆสิ่งอัปมง สิ่งอัปมงคลต่างๆให้หนีไกลๆนะอ่าให้ ท่านและก็ครอบครัวของท่านได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากทั่วสากลโลกดูแล ปกป้อง ท่านนะให้พ้นจากภยันตรายทั้งสิ้นทั้งมวลอืมและก็ให้โชคดีมีชัยโชคหมานมื้อนี้วันอาทิตย์มาเบิ่งอะไรที่มันเป็นสีแดงๆเออมันเป็นมงคลท่านผู้ชมเป็นมงคลแต่เช้าๆนะ สำหรับใครที่ยังบ่ทันได้กดติดตาม คุณตาวิถีไทยเอากด Subscribe กดติดตามไว้ให้เด้อเออกดยกโป้ยกมือให้นะจะได้มีแรงใจ บางคนก็บอกว่าโอ้คุณตาวิถีไทย อ่าอยากได้เอาไปปลูกบ้างจะทำยังไง <laughs> เออเดี๋ยววิถีไทยสิพยายามขยายขยายไวๆนะแล้วก็ แจก แบ่งขายแบ่งขายนั่นแหละไปให้บรรดา บรรดาแฟนๆรายการช่องคุณตาวิถีไทยได้เอาไปปลูกกันบ้างนะเอาไปปลูกกันบ้างนี่ ต้นไม้นะ ในหลายอย่างก็สิพยายามขยายพันธุ์ออกให้ได้เยอะๆให้ได้เยอะๆ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม